สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok กดติดตามได้ตามอัธยาศัยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ แล้วก็ต่อด้วยคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขอทราบพลังงานความรักของคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ หรืออาจจะ no contact ก็ได้ ราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ จะมีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรโห อยู่ใน คุณอยู่ในช่วง Hermit Mode จริงๆนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกัน หรือตัวคุณอาจจะมีลัคนากันอยู่ Three of Swords โอ้ High Priestess กับ Hierophant อยู่คนละฝั่งฟากเลยนะคะ ตัวคุณเป็น High Priest ตัวเขาเป็น Hierophant อืม แปลว่าความรู้สึกยังสื่อถึงกันอยู่ และเขาเนี่ยอาจจะเป็นคู่คามา หรือว่าอาจจะเป็นคู่ Twin Flame ที่เข้ามาเพื่อที่จะทำให้เรียนรู้แล้วก็เติบโตทางจิตวิญญาณในเรื่องราวของความรักมากยิ่งขึ้น Three of Pentacles เขาคิดถึงคุณ คุณเองก็คิดถึงเขาเช่นเดียวกัน แต่ถ้าห่างไปนานแล้วแล้วเขาไปมีคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คนโสด เอ่อ มองเห็นว่าในอนาคตมีเกณฑ์จะกลับมาคุยกัน มีเกณฑ์กลับมาคุยกันนะคะ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์การ take action นะ จากตัวเขาเกิดขึ้น เพราะว่าพลังงานของเขาเป็น Hierophant แล้วก็ King ถือถ้วย เวลา เวลาเนี้ย อีโก้อะไรใดๆเนี่ยไม่มีแล้ว มีแต่ความรู้สึกคิดถึง มีแต่ความรู้สึกอยากที่จะขอบคุณกับสิ่งดีๆ หรือว่ากับความรักดีๆ กับการดูแลเอาใจใส่เขาในช่วงเวลาที่คุณและเขาอะนะคะ รักกันนะ ดังนั้นคุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณในแบบเดียวกัน คือในในเชิง positive ตัวคุณเองก็เป็นหนึ่งถ้วยนะ ตัว ตัวเขาเองก็เป็น เอ่อ คิงถือถ้วย ทีนี้พลังงานหลักเนี่ย คุณอยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาจิตใจ อาจจะอยู่คนเดียว อาจจะไปเที่ยว อาจจะไปทำบุญนะ ตัวเขาเองเนี่ย มันเป็น เอ่อ Three of Swords เขาน่าที่จะเผชิญคามาในเรื่องรักสามเศร้าอยู่ขณะนี้ และหรือว่าตอนนี้เขาน่าที่จะจบความสัมพันธ์กับคนที่เขา ดิวเอาไว้ในช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ย no contact ไม่ได้สื่อสารกัน ดังนั้นระยะเวลานะมันอยู่ที่หมายเลขสามนะคะ เนื่องจากสามไม้เท้ามันมาปิดจบระหว่างคุณกับเขา อาจจะอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนหรืออีกสามเดือนขึ้นไปบวกลบ มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาคุยกัน กลับมาคุยในลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่ามันมีพลังงานของ Power of Couple นะคะ เอ่อ สามเหรียญแล้วก็ King ถือไม้เท้า แต่อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะพลังงานหมายเลขสามมันเยอะ มีสามเหรียญ มีสามไม้เท้า แล้วมีสามถ้วย บางทีการกลับมาของเขาอาจจะกลับมาในห้วงเวลาที่คุณกำลังมีใครอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะ Eight of Cups เนี่ยมันคือการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวคุณด้วย นะคะ ดังนั้นการกลับมาของเขาคนนี้เขาอาจจะตกเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะ เพราะพลังงานปิดจบในอนาคตก็คือมีเกณฑ์ก็จะต้องตัดสินใจเลือกแหละนะคะ ระหว่างคนใหม่กับคนเก่าเอาง่ายๆ เอาคำพูดแบบชัดเจนเข้าใจง่ายๆเลย หรืออาจจะสลับกันได้ vice versa นะคะ ทีนี้ หน้าที่คุณก็คือคุณอาจจะต้องหนักใจเนาะ ในช่วงเวลานี้ Hermit คือมันเงียบๆอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาน่าที่จะไม่กลับมาแล้วล่ะนะ เพราะว่ามันจบแล้ว ในความรู้สึกคุณคุณรู้สึกว่าจบ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะ จะยอมที่จะทิ้งอีโก้ทิ้งทุกอย่างอ่ะ เพื่อที่จะกลับมานะคะ ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอาแบบชัดๆเลยนะ หน้าที่คุณก็คือเตรียมหนักใจได้เลยว่าคุณอาจจะต้องเลือกนะ ระหว่างรักครั้งใหม่กับ รักครั้งเก่าที่กำลังจะกลับเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ระยะเวลาอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีลัคนากันอยู่ หรือว่าคุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกัน เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมได้ด้วยเช่นเดียวกัน อนาคต โอ้โห มันจะมีคนสองคนน่ะที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เขาจะพยายามเอาชนะหัวใจคุณ ดังนั้นหน้าที่คุณคืออะไรคะ ก็คือก็จะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีที่สุดแหละ ถามใจตัวเองให้ดีว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณอยู่กับใครแล้วมีความสุขมากที่สุดเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่า คนที่เขาจากกันไปหรือว่าที่เป็นประเด็นด้วยเนี่ย เขาก็รับกรรมฉ่ำอยู่นะ เพราะว่าสามดาบขึ้นที่ฝั่งเขานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา ขอคำแนะนำจาก Eyes of Angel New Energy อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ แล้วก็อาจจะเป็นรักแรกพบด้วยอ่ะ คุณรู้สึกกับเขา เขาก็รู้สึกกับคุณ แล้วก็เป็นเนื้อคู่ที่เฝ้ารอ แต่คนเก่าที่กลับมา เอ่อ ก็เป็นพลังงานของ เหมือนจะเป็นคู่ Twin Flame ด้วยซ้ำไป แต่จะเป็น Twin Flame ใน part ที่เข้ามาเรียนรู้เพื่อให้เติบโตทางจิตวิญญาณ นี้ต้องถามใจตัวเองว่าความรู้สึกอ่ะมันมีให้ใครมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่าคุณก็เป็น High Priest เขาก็เป็น Hierophant นะคะ มันมีพลังงานของ Soulmate Connection เกิดขึ้นแต่มันเป็นคู่ทางจิตวิญญาณเสียด้วยสินะคะไพ่นักบวชชายและหญิง แต่ว่าโดยมากนักบวชชายและหญิงอ่ะตามหลักศาสนาแล้วคืออยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยอยู่ในช่วงเวลาหรือว่าพลังงานอ่ะน่าจะเบี่ยงเบี่ยงไปทาง Twin Flame ที่เข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโต เพื่อที่จะให้คุณรู้มากกว่าว่าคุณต้องการอะไร ส่วนการจะกลับไปหรือไม่อ่ะหน้าที่คุณต้องตัดสินใจเลือก เพราะว่า New Energy เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเป็นความรักที่ทำให้คุณมีความสุขนะทำให้คุณไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเจ็บปวดประมาณนี้นะคะ ระยะเวลาที่จะได้เจอ New Energy จริงๆ เหมือนเจอแล้วด้วยซ้ำนะคะ หรืออาจจะนับจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ย คนนี้จะมาเร็วกว่าคนนี้ที่จะกลับเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะ เอาล่ะ Eyes of Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณ Romance แหมก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสจะได้ออกเดทใหม่ครั้งทั้งกับคนเดิมๆ แล้วก็คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ถ้าคุณมีความเชื่อมากพอค่ะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง หรือว่าความรักที่คุณปรารถนา มันจะสามารถสำเร็จได้ แล้วก็ความต้องการของคุณในใจค่ะ มันก็สามารถเอามาประกอบในการตัดสินใจได้ด้วยเนี่ยพลังงานคอมโพรไมซ์มาแล้วนะคะ ยังไงมีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมา แล้วก็อาจจะกลับมาในห้วงเวลาที่คุณกำลังมีใครอีกคนซึ่ง ก็มีพลังงานเป็นเนื้อคู่อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามา ต่อกันที่ คนโสดกันเลยนะ คนโสดราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคนโสดราศีสิงห์กันเลยนะ ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีสิงห์ค่ะ คนโสดราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน โอเค อืม เตรียมออกเดทหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห มีเกณฑ์จะได้พบรักผ่านทางสื่อโซเชียลนะคะ อาจจะเป็น long distance ได้นะ อาจจะเป็นได้ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ แต่ว่าพลังงานเหมือนเป็น long distance นะคะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าโดดเด่นมาก แล้วก็หกไม้เท้าที่ฝั่งเขาด้วย เนื้อคู่มาแล้วแหละ นะ แล้วก็ Six of Cups โอเค เนื้อคู่ที่เฝ้าเฝ้าอธิษฐานนะคะ เนื้อคู่ที่คุณอยากเจอ เนื้อคู่ที่คุณอยากได้ พลังงานดีทีเดียวนะคะ ราศีสิงห์มีเกณฑ์ว่าจริงๆอาจจะก่อนก็ได้นะ ก่อนมิถุนาหรือในช่วงมิถุนานะคะ เลทเลทได้นะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่นะ จะได้เจอคนที่ถูกใจนะ จะได้เจอคนที่มาตามแรงอธิษฐานที่คุณขอพรเอาไว้ รวมถึงคนเก่าด้วย ถ้าคุณไปขอพรให้คนเก่ากลับมา ก็มีเกณฑ์ว่าจะกลับมานะคะ ดังนั้นตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะ คุณคนโสดราศีสิงห์ หนนี้แรงอธิษฐานคุณจะค่อนข้างมีทรงพลังเป็นพิเศษ แล้วก็ลางสังหรณ์นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเหนี่ยวนำให้คุณน่ะได้ได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ หรือว่าได้ตัดสินใจเลือกเนื้อคู่ของคุณแบบจริงๆจังๆนะคะ ถ้าเลทอยู่ที่นานสักแค่ไหน เอาจริงๆก็เลทอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง แต่จริงๆอาจจะมีการนัดออกเดทด้วยในหลายๆท่านแล้วนะคะ เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ พลังงานคุณจะต้องคู่กับเด็กราศีสิงห์นะ แล้วมันจะทำให้ความรักราบรื่นนะ คุณจะได้คนที่อายุน้อย แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็กับคนที่ไม่ใช่ที่คุณดีลอยู่ค่ะ มีเกณฑ์ว่าก่อนมิถุนาหรือช่วงมิถุนาเนี้ย มีเกณฑ์ว่าคุณมีเกณฑ์จะสลัดตัดทิ้งออกไปนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่มีเลยในเดือนมิถุนายนจะมีคนเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก หนึ่งในนั้นเป็นเนื้อคู่ของคุณ เนื้อคู่ของคุณสังเกตไม่ยากเลยค่ะ คือเขาจะมีทุกอย่างตรงสเปคต่างเรื่องเดียวเรื่องอายุ อายุเขาจะน้อยกว่าคุณเยอะมากทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็อยู่คนละพื้นที่อยู่คนละประเทศกัน มาตามแรงอธิษฐานมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ผู้หญิงนะคะ ที่ให้พรคุณในครั้งนี้ ดังนั้นก็เตรียมไปขอบคุณท่านได้เลย หรือจะพาเขาไปขอบคุณด้วยก็ได้นะคะ รักครั้งนี้มันมองเห็นอนาคตร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ไปไกลนะ เพราะว่า Spirit of Cups นะคะ จะสามารถ ครองคู่กันไปจนกระทั่งแก่เฒ่าถามว่าได้แต่งงานไหม ได้แต่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหกไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะ ขอให้คุณได้เจอเร็วๆ ลักษณะมาตามแรงอธิษฐาน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แอบเบี่ยงให้นิดนึง บิดนิดนึงว่าอายุจะน้อยกว่าคุณเยอะเลย เพราะว่าตามหลักเกณฑ์ของ Vibration ราศีสิงห์ ถ้าได้คู่อายุน้อยกว่าเขาจะรัก ยำเกรง เกรงใจ ซื่อสัตย์จงรักภักดีกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฐานะมั่งมีตั้งแต่อายุยังน้อย หรือว่าครอบครัวเขามีฐานะมาก่อนอยู่แล้วด้วยซ้ำไปนะคะ อาจจะเจอในช่วงของการเดินทางไปศึกษา หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไปทำงาน เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็เจอได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือตัวเขา มีเกณฑ์เดินทางมาที่ประเทศไทยมาเรียนมาทำงานมาทำธุรกิจ คุณทั้งคู่ก็มีโอกาสเจอกันได้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับพบรักที่ต่างจังหวัดหรือต่างแดนค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวสำหรับคุณคนโสดดีใจด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Arts of Angel กันเลยนะ ไหนดูซิว่ามีอะไรไหมพลังงานออกมาบอกว่า don't stop ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก้าวต่อไปนะคะ เพราะว่าเนื้อคู่คุณก็ใกล้เข้ามาเต็มทีมาตามแรงอธิษฐานขอพรที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจไว้ ดังนั้นตอนนี้ให้มีความเชื่อนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกได้ว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีสิงห์ค่ะ ขอทราบพลังงานความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีสิงห์ค่ะ เอาจริงๆตัวคุณ เหมือนจะเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองนะ ราศีสิงห์ช่วงช่วงนี้เนื้อหอมแล้วก็คุณโดดเด่น คุณทำให้เขาจาลัสได้ คุณทำให้เขาอิจฉาหรือว่า เออคุณทำให้เขาหึง หมายถึงคุณทำให้เขารู้สึกกังวลได้ ถามว่าเขามีตัวเลือกไหม เขามีนะคะ แต่ความเป็นตัวคุณอะเนาะ ภายนอกดูนิ่งๆยังไง แต่ภายในก็แอบกังวลอยู่นะคะ อาจจะรู้สึกแอบแอบลุ้นเนี่ยที่จะให้เป็นคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่าเขามีตัวเลือกไหม เขามีตัวเลือกค่ะ แล้วก็ความที่คุณน่ะอาจจะ ไม่ได้แสดงออกมาก ซึ่งการกระทำนะ คุณอาจจะนิ่งๆ แล้วก็ดูท่าที ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าคุณน่าที่จะมีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ แต่คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะมีข้อเสียตรงที่ไม่อยากมีคู่แข่ง แต่ชอบที่จะเจ็บ ชอบที่จะเก็บคนอื่นไว้เป็นตัวเลือก แต่ตอนนี้เขามีความลังเลใจในการตัดสินใจเลือก เพราะว่าคุณมีอะไรหลายๆอย่างในตัวที่มันโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะ ดังนั้นก็เลยเหมือนกับ ไม่กล้าปฏิเสธคุณ คือไม่อยากปฏิเสธ คือยังยังไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปในห้วงเวลานี้ ส่วนตัวคุณน่ะ คุณมีมาตรฐานเอาไว้เลย หรือว่าคุณมีเกณฑ์ไว้ในใจแล้วว่าเนี่ยภายในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าความชัดเจนมาไม่ถึง คุณไปต่อไม่รอแน่ๆนะคะ เพราะคุณต้องการความรักที่แท้จริง ความรักที่ชัดเจน ดังนั้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาจะให้คำตอบคุณค่อนข้างช้าในช่วงเดือนมิถุนา เพราะยังลังเลใจ ตัวคุณเองอ่ะจะเป็นฝ่ายตัดสินใจ ถอยห่างออกจากเขาแล้วก็ตัดสินใจมองหาโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นใหม่นะคะดังนั้นคุณก็เลยหลุดจากวังวนของความไม่ชัดเจนตอนนี้ตัวเขาก็จะเป็นฝ่ายที่ตกมาอยู่ในสถานะที่เป็นตัวเลือกของคุณแล้วนะ คุณก็จะอยู่เหนือในความความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคุณมีเกณฑ์การจะได้พูดมีคนเข้ามาพูดคุยใหม่ซึ่งเป็นคนอายุน้อยกว่าส่วนคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือมากกว่าคุณ สองถึงห้า ปีขึ้นไปบวกลบเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำชาวราศีมีนแต่ว่า New Energy เนี่ยมองเห็นว่าจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเจอกันในโซเชียลเช่นเดียวกันแล้วคนคนนี้ค่อนข้างจะเดินเกมเร็วทันทีที่คุณตัดสินใจไม่สนใจคนนี้ค่ะแล้วเดินหน้าหาคนคุยใหม่นะคะคนคนนี้ที่อายุน้อยกว่าก็เข้ามาในชีวิตคุณค่อนข้างรวดเร็วดังนั้นคุณมีเกณฑ์การจะได้ออกเดทกับคนคุยใหม่มากกว่าคนคนนี้นะคะคนคนนี้จะช้ามากๆเลยในการตัดสินใจที่จะเดินทางมาหาหรือว่าจะสานสัมพันธ์นะแม้ว่าเขาจะเป็นคนไทยด้วยกันหรือเป็นชาวต่างชาติการ take action เหมือนกันเลยคือช้านะคะไม่ค่อยที่จะให้คำตอบอะไรชัดเจนเท่าไหร่นะ เดือนมิถุนายนก็ยังไม่ชัดเจนค่ะนะการที่คุณตัดสินใจเดินออกมาแล้วก็เดินหน้านะคะเดินเกมหาใหม่หาคนคุยใหม่มันจะทำให้คุณมีโอกาสเพิ่มนะคะในการตัดสินใจและในท้ายที่สุดก็คงจะเงียบๆกันไปเองนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณคงจะถ้าเกิดว่าเขาไม่ทักมาคุณก็คงจะไม่ไปต่อนะคะมีเกณฑ์จะได้ออกเดทกับคนที่อายุน้อยกว่านะคนที่เป็น Chariot คนที่พร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตถามว่ามีพลังงานของ soulmate ไหมมีพลังงานของการเป็นเอ่อ life partner นะคะเป็นคู่ชีวิตเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเป็นคู่ชีวิตที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปจนกระทั่งอายุ ไปจนกระทั่งแก่เฒ่าอ่ะประมาณนี้นะคะเกี่ยวเนื่องกับคนใหม่ที่คุณจะได้คุยก็จะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร The World ยังคนเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างถิ่นต่างแดนหรือคนแดนไกลอยู่นะคะ ดังนั้นก็ ยินดีด้วยคุณอาจจะตัดสินใจเทเขาต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะสำหรับราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Answer of Angel กันนะคะ คือคุณไม่อยากจะอยู่ในวังวนของความเครียดนานซึ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะแล้วก็ใช่ ในเมื่อเขาไม่ชัดเจนเราก็ต้องหาคนคุยที่ชัดเจนกว่านี้แต่มันโชคดีที่เราได้คู่ของเรานะ อืม เนี่ยถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมา renovate ความต้องการนะคะ แล้วก็สังเกตสัญชาตญาณหรือว่าสัญญาณเตือนให้ดี เพราะว่า Big Happy Change จะมีสิ่งใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะกับคุณมากกว่านะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันเลยนะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นความเคลื่อนไหวในเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกัน ขอทราบพลังงานความรักของคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีสิงห์ค่ะ อ่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ คุณเซอร์ไพรส์เขาหรือไม่เขาก็เซอร์ไพรส์คุณนะเกี่ยวกับเรื่องการขอหมั้น การขอแต่งงาน การ์ดสี่ไม้เท้าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานแน่นอนนะคะ Six of Wands ออกมายืนยัน Eight of Cups ด้วยแหมราศีสิงห์ เดือนนี้เป็นเดือนที่แฮปปี้สุดๆเลยนะคะ โอ้โห คนมีคู่ไพ่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยอ่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะ อาจจะมีความวิตกกังวลบ้าง แต่ก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ อ่า มันเป็นไปอย่างที่คุณอยากได้ อืม มีทั้ง ในอนาคต มีทั้งเก้าเหรียญ แล้วก็สองถ้วยนะ ได้แต่งแน่แหละ ราศีสิงห์นะคะ เมจิเชียน โอเค ราศีสิงห์เดือนมิถุนายน เป็นเดือนของความสุขของคุณล้วนๆเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ มีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณอาจจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะ คุกเข่าขอแต่งงาน หรืออาจจะเซอร์ไพรส์คุยกันถึงเรื่องแต่งงาน อาจจะเลื่อนแผนการแต่งงานให้เร็วขึ้นนะคะ ระยะเวลาอยู่ที่หมายเลขสี่นะคะ สี่อีกแล้วเห็นไหม เขาอาจจะบอกคุณก็ได้ว่าเนี่ยอีกประมาณสี่เดือนขึ้นไปหรือว่าอีกสี่สัปดาห์นะคะ มีเกณฑ์การเตรียมการในเรื่องของการมั่น เตรียมเรื่องเอกสาร การแต่งงาน การย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะ การสร้างครอบครัว อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะ มันจะเป็นจริง อย่างน้อยที่สุดเนี่ย การพูดคุยต้องเกิด แต่หลายๆท่านน่ะมองดูว่าอาจจะถูกเซอร์ไพรส์ขอคุกเข่าแต่งงานได้นะคะ เพราะไพ่แต่งงานขึ้นตั้งสองใบเนี่ย รวมถึงไพ่สองถ้วยนะ ความคุณจะได้ครองคู่อยู่ด้วยกันแน่ๆแหละ แต่สิ่งที่จะต้องกังวลน่ะ มันคือเรื่องของ เอ่อแปดดาบกับหนึ่งไม้เท้านะ มันคือโชคชะตาที่คุณอ่ะ คุณไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนนะคะ แต่มองดูว่าน่าจะเป็นตัวคุณมากกว่านะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนหรือย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคู่ของคุณ แต่มันดีนะ มันจะทำให้เจริญก้าวหน้านะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปเนี่ยจะยิ่งร่ำรวยนะคะ เหมือนว่าจะออกไปทำธุรกิจร่วมกันในหลายๆท่าน ส่วนถ้าเกิดว่าคู่ของคุณ Judgment น่ะเนาะ แล้วก็สี่ไม้เท้าอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ก็มีความเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานค่ะ บ้านช่องห้องหอก็อาจจะไปอยู่ที่ต่างประเทศนะ อาจจะมีการทำเป็นเรื่องเป็นราวด้วยซ้ำนะ ย้ายสำโนครัวนู้นนี้นะคะ เปลี่ยนสัญชาติอะไรใดๆ ที่คุณมุ่งหวังทั้งหมดนะ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะ ได้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็อาจจะได้มีงานที่นั่น หรือมีธุรกิจอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยในหลายๆท่านนะนะคะ นี้ความหวังว่าอยากจะให้เขาย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณที่ประเทศไทยมีความหวังไหม มีความหวังอยู่สิคะ เพราะว่ามันมีพลังงานของเก้าถ้วยกับหนึ่งถ้วย หมายถึง wish come true นะคะ คนคนนี้รักคุณมาก ถ้าคุณขอเขาทำให้นะ ดังนั้นก็คงจะขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะตัดสินใจเลือกแบบไหนล่ะนะคะ คุณจะเป็นฝ่ายเดินทางไปเอง หรือว่าจะเป็นฝ่ายเขามาอยู่กับคุณเอง อันนี้ก็ได้ แต่ถ้าถามพลังงานของไพ่ว่าอันไหนดีกว่ากัน การโยกย้ายที่ตัวคุณมันดี มันดีอยู่นะช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าเจ้าชะตาราศีสิงห์อ่ะจะ มักจะไปโด่งดังสร้างชื่อเสียงร่ำรวยที่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นหลักนะคะ เอาละน่าจะครบถ้วนแล้ว นั้นเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อย เดือนนี้จะค่อนข้างมีมีความสุขมากๆเลยราศีสิงห์นะคะ ไหนดูซิมีการที่จะต้อง clarify ในเรื่องของการใช้ชีวิตในวันข้างหน้าเสียส่วนใหญ่เลยนะคะ ในเดือนมิถุนายนที่ที่จะถึงก็คือมีเกณฑ์การวางแผน แล้วก็แผนการตั้งแต่ปีที่แล้วก็จะต้องเอามาเปลี่ยนเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คู่ของคุณน่ารักแหละ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะ ดวงเฮงมากๆในเดือนมิถุนายนนี้เรื่องความรัก ดังนั้นอยากได้อะไรพูดคุยนะคะ บอกเลยว่าคู่จะตามใจคุณหนักมากทีเดียว พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ